นึกว่าจะพลาดท่า แต่ผลงานกลับออกมาสวยงาม น่าประทับใจครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยเนี่ยไอ้ยะมหัศจรรย์เอาไปนี่บอกสิว่ามันเป็นยังไง
ครับ
โอ้โหทำไมมันนิ่มขนาดนี้วะเนี่ยฮะสอน
<laughs>
โอ้ยหนูว่าไงเอาลูกว่ามามันสวยงาม
ครับชื่องานของผมก็คือต้นศิลปะครับ
ไอ้ยะต้นศิลปะเลยเว้ยพวกเรา
ก็ ผมคิดว่าต้นกำเนิดของศิลปะก็คือธรรมชาติเนี่ยแหละครับ
อ่ะ
คนเราก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งอะครับที่เกิดขึ้นก็ต้องดับไปแต่ต้นไม้เนี่ย พอมันดับไปแล้วมันก็ยังให้ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตเราอะครับก็เหมือนกับ สิ่งที่มันดับสลายไปในการเกิดขึ้นมาใหม่ ในระหว่างที่สิ่งหนึ่งกำลังจะเสื่อม ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นเห็ดราที่งอกขึ้นมาแบบไม้ที่ผุกร่อนกำลังจะเสื่อมไปอะครับ ก็เหมือนให้โอกาสของต้นไม้ต้นใหม่ๆที่กำเนิดขึ้นมาใหม่ครับ
แม่มันเด็ดจริงๆ ไม่รู้จะไปวิพากษ์อะไรวะอันนี้มันวิพากษ์ไม่ได้นะ ไม่มีอะไรน่าวิพากษ์เลยเพราะมันลงตัวหมดเวลามองอยู่ไกลๆมองเนี่ยเหมือนเราอยู่ที่ที่สูงมองลงมา โอ้โหผิว สวยว่ะ
ก็ดีใจครับก็เป็นไปอย่างที่ได้คิดเอาไว้มากที่สุด มันก็เป็นอีกมุมนึงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอะครับ ก็ต่างจากพี่ๆเขา ครับ ครั้งนี้มันก็หาวัสดุได้ง่ายด้วยเพราะมันเป็นวัสดุธรรมชาติ ครับแล้วก็มันก็เลย ทำได้อย่างที่ตั้งใจไว้มากที่สุด
ได้รับคำชมขนาดนี้ภูมิใจจริงๆครับ
เอาไอ้เบลศิลปินจังหายคิงว่าไดเอาไอ้เบลไอ้เบล
ครับ
โอ้เอาว่ามาอันยังนี่
ผมก็ ตอนแรกได้โจทย์อาจารย์ผมคิดบ่ออกเลยครับ แล้วผมก็เฟรมมาตั้ง มันพอดีบังเอิญครับ เห็นเงาจากต้นไม้ที่แสงมันส่องมาครับ ผมก็คิดแล้วครับ ว่าเงานี่มันจะเนี่ยจะได้สร้างเหมือนงาน ผมก็เลยเอา ขี้เต่าจากต้นไม้ที่มันถูกเผาครับ มาสร้างเป็นงาน สร้างแบบตามฟอร์มที่เงามันส่องครับ ผมก็คิดว่าวันข้างหน้านี่ คนเขาทำลายต้นไม้ตัดต้นไม้ติ๊กเผาป่าอย่าง มันก็เหลือแต่ซากขี้เต่าครับ มันจะเป็นแค่เงาของมันครับ
แหมท่านผู้ชมฮะมันก็คิดของมันดีนะไอเด็กพวกนี้คิดดีกันทุกคนนะในความคิดของมันเอาจากเงาฮะเงาที่มันเห็น แล้วมันก็นำเสนอ ดังนั้นเขียวเนี่ยผมคิดว่ามันแทนเป็นแสง นะเป็นความระยิบระยับความเป็นประกาย สีมันใช้ได้ ไอเบียววันนี้นะครับมันโดนแมลงป่องกัดนะฮะมันทำได้ขนาดนี้ผมก็ ยอมรับในน้ำใจมันแล้ว ถึงว่ามันจะไม่ลงตัวเท่าไหร่เอานะครับแต่ว่ามันก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ว่าถือว่าใช้ได้ในสิ่งที่ไม่นำเสนอความงามองค์ประกอบที่มันวางมันเริ่มคิด เป็นมันเริ่มรู้ว่าการรวมเอาทุกอย่างมาใส่สมองมันแล้ว มันหาวัสดุต่างๆเข้ามาทุกอย่างที่มันวางลงไปมันมีความหมายใช้ได้ในองค์ประกอบครั้งนี้นะครับก็เอาแล้ววะไอ้เบลรอดวันนี้รอด
ภารกิจนี่ก็ ผมทำงานรู้สึกว่าดีขึ้นครับจากที่คำอู้ของอาจารย์ครับก็ว่าเริ่มมีความคิดอย่างเข้ามาขึ้นครับเริ่มงานอย่างเริ่มพัฒนาอย่างดีขึ้นครับ อาจารย์ก็คงชอบครับชอบที่แบบ งานมันพัฒนาดีขึ้นครับภารกิจนี่มันก็ ยากครับยากที่ตรงที่ว่าผมเนี่ยโดนแมงป่องต่อยก่อนครับ แล้วยากผมแบบทำงานบ่ค่อยถนัดทำงานมือเดียวอย่างเดียวครับ มันก็เลยเป็นงานออกมาก็ได้เต้าอี้ครับ ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับ
คราวนี้นายเบลได้รับคำชมสักที เราไปดูคนสุดท้ายกันเลยดีกว่า
โอ้โหเฮ้ย แม่มันทำให้ไม่ผิดหวังจริงๆเว้ย โอ้สวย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 โอ้โห เป็นไงนะ
ก็หนูพูดถึงเรื่องธรรมชาติค่ะธรรมชาติกับความเน้นรัดแบบบดบังค่ะ
อ่า อ่า
ก็คือว่าหนูจะเปรียบธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับมนุษย์
เออ
มนุษย์อะชอบสร้างอะไรที่เป็นแบบเป็นแผนชอบอยากจะประสบความสำเร็จด้วยการที่เรียง
อืม อ่า
ไม้เนี่ยค่ะ
ไม้
ให้แบบให้อยู่ในแบบแผนของตัวเอง
อ่า
แต่คือว่าทางอันที่จริงแล้วอะเราอะมีกลืนมีอะไรอะเราน่าที่จะงอกงามในแบบธรรมชาติ เราน่าจะ ไปได้ดีกว่านี้โดยที่แหวกแนวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ประมาณนั้น
อ๋อไม่ต้องน่าจะอยู่ในกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรปล่อยชีวิตให้มันเลื่อนไหลไปตามวงจรของชีวิตมัน
ค่ะประมาณ ค่ะ
อ่า
เป็นธรรมชาติ
แต่สิ่งที่หนูคิดเนี่ยนะที่เรียงเนี่ยนะว่าแหมมันเป็นระเบียบเนี่ยนะ ชีวิตที่เป็นระเบียบ ไม่น่าจะดีชีวิตที่เป็นกฎระเบียบไม่น่าจะดีแต่มันดันสวยเพราะความคิดของหนูเนี่ยเอามาเรียงมันทำให้เกิด องค์ประกอบที่งดงามดังนั้นในรายละเอียด ในความซับซ้อนของเส้นเนี่ย มันถูกขวางไว้ด้วยเส้นที่เป็นฟรี เส้นที่เป็นอิสรภาพอันนี้คือวิธีคิดทางด้าน งานศิลปะหนูอาจจะสร้างเรื่องขึ้นมา ปั๊บหนูวางปั๊บ มันเป็นความงามเลยพันทันทีทันใดระหว่างสิ่งที่ตั้งและละเอียดอย่างนี้เป็นช่องขนาดนี้ในขณะเดียวกันมี free form มีเส้นที่เป็น free form เข้าไปอยู่ในงานศิลปะมันก็จะทำให้สวยถ้าหนูมีแท่งๆอย่างเดียวไม่มีชีวิตเหล่านี้มันก็ไม่สวยดังนั้นอันนี้คือคุณค่าของศิลปะนะครับท่านผู้ชมว่าการสร้างงานศิลปะนั้นมันจะต้องคิดเป็นแล้วในขณะเดียวกันถ่ายทอดเป็นถ่ายทอดเป็นนั้นจะต้องมีความรู้ว่าในการจัดวางนั้นอะไรที่ ไม่ลงตัวอะไรที่ขัดแย้งอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สวยงามอะไรที่มันตั้งมากก็ต้องนอนอะไรที่มันแข็งกระด้างก็ต้องมีฟอร์ม รูปทรงที่อ่อนไหวเข้าไป ช่วยทำให้มันเกิดความลงตัวคือเอกภาพดังนั้นรูปนี้ของไอ้น้ำเนี่ยถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นที่ดีชิ้นหนึ่งของพวกเราเป็นงานที่ลงตัวที่สุดชิ้นหนึ่งที่หาที่ติไม่ได้ นะแจ๋ว สุดยอดพวกเราตบมือ แน่เว้ยแน่เว้ย พอใจพอใจ
รู้สึกว่าเป็นงานที่ยาก ยากมากไม่ชอบอะไรที่ปะติดอย่างนี้ด้วย ก็มาเจอก็ยากอยู่ค่ะตอนแรก คิดว่าจะทำไม่ได้ ทำไปก็นี่จะทำสำเร็จไหมจะทำได้ไหมทำทันไหม เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะแพ้หรือชนะอะไรภูมิใจที่สุดแหละ
เอาละครับ เมื่องานศิลปะทั้ง 10 ชิ้น ได้ถูกทำการ present จนครบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านปรมาจารย์จะตัดสินว่า ใครจะเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงที่สุด และผู้ที่ได้คะแนนสูงที่สุดในวันนี้ได้แก่
โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ โอ้ยครูบาอาจารย์มีความสุข มันเป็นสิ่งที่พิเศษ ได้เห็นของที่มันแบบ โอ้โหคิดตอนแรกว่ามันจะไหวไหมวะเนี่ย มันจะทำได้ดีหรือเปล่า กลัวว่ามันจะทำได้ไม่ดีเพราะวาดรูปเป็นเรื่องง่ายแต่สิ่งนี้ ยาก ในการหา ของหาอะไรแล้วเอามาปะเอามาวางเอามาคิด ไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่าง แล้วมันทำศิลปะขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แต่วันนี้นะโอ้ตาแก่อย่างผมดูแล้วสบายใจ ดูแล้วสบายใจดูแล้วแม่ มันคิดเป็นมันทำเป็น เด็กของเราโอ้มันเก่งว่ะมันเก่งจริง แล้วโดยเฉพาะ ยายน้ำนะโอ้โหยายน้ำเนี่ยนะโอ้โห มันเหลือกินเหลือใช้จริงๆคือมันแม่มันพิสดารล้ำลึกสีสันการจัดวางอะไรของมันโอ้โหวัสดุที่มันนำมาใช้แม่มันสวยเหลือเกิน มันเป็นความลงตัวที่ แต่คนอื่นไม่ใช่ไม่ดีนะคนอื่นไม่ใช่ไม่ดีดีมาก แต่ว่าเสีย คนหนึ่ง ไอ้เป็ดวาดรูปคราวที่แล้วก็ใช้ได้ ไม่ถึงกับห่วยแตก แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างห่วยแตก แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ เพียงแต่ว่า แหมมัน มันวาดรูปเก่งเกินไป คนวาดรูปเก่งเกินไปเนี่ยเวลามันให้มันมาหยิบฉวยอะไรเนี่ย มันก็ยังติดความวาดรูปของมัน มันจึงทำให้งานของมันเนี่ย ไม่บริสุทธิ์ ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจเก่ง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  กลัวกลัว เห็นไหมงานศิลปะมันต้องกล้าแสดงออก ส่วนใหญ่ทั้งหมดนั้นกล้าแสดงออกทำทำทำไม่สนใจความรู้สึกของตัวเองทำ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 แล้วออกมาดีแต่ไอเนี่ยเก่งมันเก่งทำบ้าอะไรของมัน มันเก่งปั๊บจบ
และนี่คือผลคะแนนของแต่ละคนครับ การเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งศิลปะครั้งใหม่ดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะครับ ยังมีอีก 6 ภารกิจสุดหินที่รอพวกเขาอยู่ สุดท้าย ใครจะเป็นผู้คว้าเงินรางวัล 100,000 บาท ต้องติดตามและเอาใจช่วยพวกเขานะครับ สัปดาห์หน้าพวกเขาทั้ง10จะต้องลองผิดลองถูก เพื่อค้นหาสุดยอดเทคนิคในการทำศิลปะภาพพิมพ์ ใครจะค้นพบความลับในชั้นเชิงทางศิลปะ อังคารหน้าพลาดไม่ได้